สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 วันนี้เวลา 18:03 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์พุทธศักราช 2568 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพุ่มดอกไม้ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพุ่มดอกไม้ส่วนพระองค์ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีที่อยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยามายังฝั่งพระนครที่อยู่ทางตะวันออกและทรงสถาปนากรุงเทพมหานครขึ้นเป็นเมืองหลวงของประเทศ และได้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจสำคัญหลายประการอาทิทรงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมทรงตรากฎหมายตราสามดวงขึ้นสำหรับใช้บริหารบ้านเมืองและทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังโอกาสนี้ทรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนักงานพระราชพิธีวางบนพานหน้าฐานชุกชีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งแล้วทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปปราสาทพระเทพบิดร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์รัชกาลก่อน4พระองค์ขึ้นในปี 2416 สำหรับให้พระมหากษัตริย์พระองค์ต่อๆไปพระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมเนียมปีละ1ครั้งโดยให้อัญเชิญไปประดิษฐานยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและได้ย้ายสถานที่ในการประดิษฐานหลายครั้ง จนรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปของบูรพมหากษัตริย์4พระองค์มาประดิษฐานณปราสาทพระเทพบิดรภายในวัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมกับพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการซ่อมแซมและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง5รัชกาลแล้วเสร็จในเดือนเมษายน 2461 จากนั้นจึงมีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปขึ้นในวันที่ 6 เมษายนปีเดียวกันทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกวันที่ 6 เมษายนว่าวันจักรีโดยมีการประดิษฐานพระบรมรูปเพิ่มตามการเปลี่ยนรัชสมัย และในวันนี้ที่ปราสาทพระเทพบิดรในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ซึ่งสำนักพระราชวังเปิดให้ทุกคนเข้ากราบถวายบังคมได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงร่วมงานและพระราชทานปาฐกถาในการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพระหว่างประเทศด้านการศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืน 2025 และจะทรงร่วมพิธีเปิดการสัมมนาโครงการเครือข่ายความร่วมมือผู้นำการพัฒนาชนบทอย่างยั่งยืนระหว่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยขออภัยครับสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศไทยณมหาวิทยาลัยครุศาสตร์ปักกิ่งอีกทั้งจะทรงร่วมพิธีเปิดตัวหนังสืออักษรจีนสิรินธรลิขิตณมหาวิทยาลัยปักกิ่ง นอกจากนี้จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญและการดำเนินงานของสถาบันต่างๆได้แก่วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีนพิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่งโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูงพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีแห่งปักกิ่งวิทยาเขตชางผิง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลางและหอสมุดกรุงปักกิ่ง ส่วนหนึ่งของกำหนดการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้จะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศประจำพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทณเรือนรับรองรัฐบาลเตี้ยวหยูไถ และพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางเกียหนิงรองประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกรยาหารค่ำณสมาคมมิตรภาพวิเทศสัมพันธ์แห่งประชาชนจีนด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 614 ออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันจันทร์ที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา และจะประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ TG 615 เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 21:15 น.จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง 6 เมษายน 2568 สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันที่ 3 วันนี้เวลา 13:19 นาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนครเนื่องเขตอำเภอเมืองฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดในพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นวันที่ 3 ในการนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดสแก่ปศุสัตว์จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์กลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ชุมชน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมุ่งมั่นและทรงให้ความสำคัญกับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้แก่สัตว์ในพื้นที่เป้าหมาย การทำหมันในสัตว์คือการแก้ไขปัญหาจากต้นเหตุเป็นการควบคุมวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าอย่างมีประสิทธิภาพ วันนี้ทรงปฏิบัติหน้าที่เป็นวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในการวางยาสลบสุนัขและทรงประเมินความปลอดภัยระหว่างการผ่าตัดทำหมันให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดความปลอดภัยสูงสุด โรคพิษสุนัขบ้าเป็นปัญหาสาธารณสุขระดับประเทศการรณรงค์และส่งเสริมให้เกิดความรู้ความเข้าใจโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนอย่างถูกต้องเป็นสิ่งสำคัญโดยเฉพาะเน้นย้ำถึงความอันตรายของโรคดังกล่าวต้องฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหลังได้รับบาดเจ็บจากการถูกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกัดหรือข่วนตามร่างกายจะช่วยลดความเสี่ยงจากการเสียชีวิตลง การขับเคลื่อนโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานมีเป้าหมายสำคัญคือการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยภายในปี 2573 ปัจจุบันอยู่ในระยะที่ 2 ดำเนินงานในรูปแบบการบูรณาการกับทุกภาคส่วนเพื่อกระตุ้นให้เกิดความร่วมมือช่วยกันยับยั้งและป้องกันการแพร่ระบาดในสัตว์อย่างจริงจังครอบคลุมจำนวนประชากรสัตว์ทั้งหมดในพื้นที่อย่างน้อย80%ตลอดภารกิจของการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคตะวันออกระหว่างวันที่ 4-6 เมษายนนี้เป็นการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าไม่ให้แพร่ระบาดเพิ่มขึ้น ตลอด 3 วันที่ผ่านมามีสุนัขและแมวได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม 379 ตัวและเข้ารับการผ่าตัดทำหมันรวม 465 ตัว การเสด็จไปทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราในครั้งนี้ ถือเป็นความสำเร็จของความก้าวหน้าด้านการควบคุมโรคระบาดด้วยทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยของโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งเป็นปัญหาสาธารณสุขที่ต้องเร่งแก้ไขให้หมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืน พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนพร้อมสมาชิกราชสกุลและราชนิกุลถวายราชสดุดีและเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2568 วันนี้ที่ปฐมบรมราชานุสรณ์สะพานพระพุทธยอดฟ้าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนพร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลและราชนิกุลในพระบรมราชจักรีวงศ์จำนวน 111 มหาสาขา ได้ถวายราชสดุดีและเครื่องราชสักการะ พระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนื่องในวันที่ระลึกจักรีบรมราชวงศ์ประจำปีพุทธศักราช 2568 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งจักรีบรมราชวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2325 ทรงรวบรวมราชอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่นอย่างมั่นคงทรงก่อตั้งกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองหลวงของประเทศทรงพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆอาทิกฎหมายวรรณศิลป์ทรงเป็นพุทธมามกะที่ทรงเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างหาที่เปรียบมิได้ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นรัชสมัยของการสร้างสรรค์ฟื้นฟูแห่งรัฐและวัฒนธรรมไทย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเสด็จสวรรคตวันที่ 7 กันยายน 2352 ทรงพระชนมายุ 74 พรรษา เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นเวลา 27 ปี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำพานพุ่มดอกไม้ไปถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณซึ่งวันที่ 6 เมษายนของทุกปีนอกจากจะเป็นวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์แล้วยังเป็นวันครบรอบของกรุงรัตนโกสินทร์ด้วยซึ่งปีนี้มีอายุครบ 243 ปี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระราชทานเงินเพื่อเป็นค่ารักษาพยาบาลและค่าอาหารให้กับสุนัขเคนาย วันนี้ที่บริเวณพื้นที่ก่อสร้างตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเขตจตุจักรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเชิญเงินพระราชทานจำนวน 200,000 บาทไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลสุนัขและซื้ออาหารให้กับสุนัขเคนายที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการค้นหาผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตในซากตึกสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเขตจตุจักร รวมทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่โดยมีคุณ MI6 สุนัขทรงเลี้ยงไปร่วมด้วยการได้รับพระกรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ